สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ กำลังเข้ามารับชม อยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็ได้นำ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์ รุ่นเจริญพรกลางมาให้รับชมกันนะครับ วันนี้ได้มาสองเหรียญ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ครับมาดูเหรียญแรกกันเลยครับ เหรียญแรกจะ เป็น เนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นพิมพ์ครึ่งองค์ ขอบป้องอ้อยนะครับ เป็นเนื้อทองเหลือง ข้างหลังจะมี ทอรอ เป็นตัวย่อนะครับทองเหลือง หมายเลขโค้ด มีหมายเลขกำกับ สามห้า สี่สองนะครับเหรียญนี้ เป็นเนื้อทองเหลือง พิมพ์ครึ่งองค์จะมี สอง ขอบนะครับมีขอบเรียบกับขอบ ป้องอ้อยเหรียญนี้เป็นขอบป้องอ้อยนะครับ เหรียญรุ่นนี้กำลังได้รับความนิยมเลยนะครับ เป็นเหรียญที่สวยมาก มาดูเหรียญที่สองกันนะครับ เหรียญที่สองจะเป็น ขอบเรียบนะครับ พิมพ์ครึ่งองค์ขอบเรียบ จะมี สองพิมพ์นะครับ มีพิมพ์ครึ่งองค์กับพิมพ์เต็มองค์นะครับ วันนี้ได้นำพิมพ์ครึ่งองค์มาให้รับชมกัน อันนี้เป็นขอบเรียบนะครับ ทอง ทองแดงลมดำ หน้ากาก อัปปาก้านะครับเหรียญนี้ เป็นทองแดงลมดำหน้ากากอัปปาก้า สวยงามครับ หน้าหลวงพ่อนี่คมชัดมากเลย มีโอกาสก็เจ็บรีบเจ็บไว้นะครับ รอดอ ลมดำออ่างก็ อัปปาก้านะครับ เป็นหน้ากากอัปปาก้า มีหมายเลขกำกับ ทุกเหรียญนะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน รุ่นเจริญพรกลาง สวยงามครับ เป็นพิมพ์ครึ่งองค์ ขอบเรียบ นะครับ เหรียญนี้เป็นพิมพ์ครึ่งองค์ ขอบป้องอ้อย เนื้อทองเหลือง ลงยาจีวร สวยงามครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะนำ พิมพ์ เต็มองค์มาให้ดูดูนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะ เป็นพิมพ์เต็มองค์ สวยงามครับ ราคายังไม่ แพงเท่าไหร่ รีบ เก็บไว้นะครับ มีโอกาส มีอนาคตแน่นอนครับ เหรียญรุ่นนี้ หลวงพ่อพัฒน์ เจริญพรกลาง อนาคตต้องดีแน่นอนครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วย คลิปหน้าจะ นำ พิมพ์เต็มองค์มาให้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ